ตัวไป
หันหน้ามาเมื่อกี้นี้คุณครูปุ๊กกี้ได้บอกแล้วว่าเรามาตกลงกันว่าเราจะทำท่าประกอบตามที่คุณครูปุ๊กกี้บอกใช่ไหมคะปลาเล็กทำแบบไหนปลาเล็ก
ทับหัว
ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง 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 ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง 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 ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลากระป๋อง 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 ถ้าใครทำผิดคนนั้นจะได้ออกมาเต้นตรงนี้เลยอ่ะปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลากระป๋อง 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 ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาเล็ก ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง เก่งมากเลยไม่มีคนผิดเลยอ่ะเก่งมาก
มาป่าไม่รีบเข้ามา แม่ มาป่าไม่รีบ